โดนกูหักหลังดิมึงโดนกูหักหลังดิ โดนกูหักหลังดิโดนกูหักหลัง
ตีจะตีลงทำไมตี
พี่อย่ายัดบินผมอีกรอบนึงนะไม่มีตังค์จ่ายหรอกเด้อ
ขอให้เวลาไม่คูณสองอะไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมันมาไวยังวะ
ไปแล้วนะหมอยัดบินเลยยัดบินเลย
พวกมึงนี่ก่อนเพื่อนมึงโดนเคสหลุดข้างนอกใช่ไหมเนี่ย
โดนเกี่ยวลุง
เกี่ยวครับ
ก็กลุ่มใหญ่เรากระจายเราออกจากเลเบลที่ว่าไปทำกระเป๋ากันแล้วมันกลุ่มใหญ่มันมา แล้วก็โดนเกี่ยว
อ่ะแล้วพวกมึงทำอะไรตอนโดนจังหวัดโดนเกี่ยว
ก็ขับตาม
ก็ขับตามกันเนี่ยครับลุง
แต่ว่ามันเกี่ยว
เขาสั่งแยกกันแล้วก็มันเกี่ยวพวกผม
เยอะชิบหายในคุกก็ดึงมันพวกมันไว้อยู่นี่แหละไอ้เหี้ยเอาพวกกูอะเยอะๆ
เจอดิเจอกูหักหลังดิเจออับดุลเชียโบดิมึง
เอาลุงจ๋า
เอาอาตี๋ตีลงทำไมอาตี๋
อะฮะ
ตีตีลงทำไม
โดนกูหักหลังดิมึงโดนกูหักหลังดิ โดนกูหักหลังดิโดนกูหักหลัง
ตีจะตีลงทำไมตี ตีอย่าตีลุง
เอง
โอ้ตีเอาล้มกูล้ม
มีอาการหรอ
ไม่มี
ชิบหายละชิบหายละ MK2 ชิบหายละ
กูลบ
เอ้ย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  เอ้ย
ชิโร่หลัง
ลุงพี่ตีลุง
ไอหัวเขียวใครวะไม่ใช่
ไม่ใช่ตีชิโร่ไม่ใช่ไอตีชิโร่ตีไม่ใช่ไอตี มันแต่งตัวเหมือนไอตี ไอเหี้ยนี่หล่อนไปหมดแล้วไอสัตว์ รีบออกมาไอเหี้ยเราติดเยอะจัดเลย เสียเวลาในคุกไอเหี้ยเพื่อนจะเอ๋อ
เมืองมัน
กูโดนนะตรงบ้าน
เมืองใช่ไหม
โดนแล้วนะไม่เป็นไรปล่อยได้
ไอเหี้ยตีมันจะยิงเราทำไมชิโร่มึงคิดดิสัตว์
ประมาณ4 คนประมาณ
ผมเห็นพี่บิงวิ่งมาเป็นเพื่อนเลยครับลุงเมื่อกี้
โอเคด้วยเดี๋ยวไปไล่ให้
ได้ปะผมก็เลยหันไปดู
อ๋อมันยิงผมพี่บิง
ไอตีมันใส่หน้ากากมันไม่ได้ใส่หัวกิ้งก่างงั้น รีบออกมารีบออกมาปล่อยเพื่อนที่เหลือไป รอยิงดิรอยิงบนรถดิแป๊บนึงแป๊บนึงรอยิงบนรถดิ ยิงดิ
ใครเข้าหลังเอาดิเอาดิ
ไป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 เลย
สวย
สองนะตายสองก็ไม่ไปตายสอง
เดี๋ยวไว้พรุ่งนี้ผมตื่นเร็วๆแล้วไอ้เหี้ย ผมตื่นไม่ไหวจริงๆเว้ย2 วันวันเนี้ย
ฮึบไว้ฮึบไว้ฮึบไว้เก่ง
กันใจตื่นแล้วไอ้เหี้ย
มันยิง
อยู่ตรง บ้านหัวใจมีใครมาด้วยปะ ไล่อยู่ไล่อยู่ไล่อยู่บ้านหัวใจเหิน เปิดมั่ว
ไอ้ตรงกลางถนนนะรถผมกลางถนนเลยซ้าย
เดี๋ยวไม่กินยาครับเดี๋ยวผมไม่ต้องเดี๋ยวผมไม่กินยาไม่เกี่ยวต่อให้ผมไม่ได้เล่นฟีฟ่าผมก็ นอนเที่ยงเที่ยงอยู่แล้วครับมันไม่ใช่ปกติเวลาปกติ เดี๋ยวผมไม่กินยาครับ ถ้าไม่กินยาเดี๋ยวผมน่าจะตื่นไวอยู่เพราะว่าถ้ามันตื่นมามันจะได้แบบว่าไม่แบบไม่ทำให้ผมง่วงอ่ะเวลาถ้าผมกินยาผมจะลืมตาไม่ไหวแบบ เดี๋ยวไม่กินยาวแต่วันพรุ่งนี้ไม่กินยา ไปวันนี้เนี่ย วันนี้ไม่กินยา
ไม่ได้ไปที
พูดต่อพี่ผมอยู่บนเขาเพื่อน
เขาเคลื่อนเนี่ยตรงซากสามช่อเลย ลงออกแล้ว
มันปวดเฉยๆคิดมาก
พี่หมดแล้วกระสุนพี่หมดละ
ควักปืนหน่อยดิควักปืนหน่อย เข้าไปในร้านแล้วควักปืนหน่อย
เป็นการยิง
ควักปืนหน่อยดิเอาปืนหน่อยครับปืนหน่อยมีปืนไหมยิงดิยิงในข้างในดิยิงในดิยิงสู้มันดิ
เคสหนึ่งไปขึ้นเมืองบนมีใครอยู่ใกล้ปะเมืองบนขึ้นเมืองบน
ตรงนี้มันอยู่กู2-3 คนเลยนะมันอยู่กู2-3 คนนะ
กุ้งใช่ไหมกำลังอยู่เมืองบนอยู่เมืองบน
รถกบม่วงกบม่วง
กูบอกให้ยิงไว้ให้หน่อย
เล่นปกติปะ
ไอ้ขึ้นเขาตกกุ้งไอ้ควายเอ้ย
ยิง
มันจะปกติยังไงวะ
ไม่ต้องมาแล้ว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 
รอดมาเยอะรอดมาเยอะรอดมาเยอะ
ตายอยู่ในร้านตายแล้วครับลุง
สวยมาตีข้างนอก
จะถึงแล้ว
อันนี้มึงขับปกติไปทางเขาผี
ตลอด
ข้ามแอ่งน้ำ
ตรงไหนนะพี่ตีตรงไหน
กำลังไปอันนี้พี่มันกำลังไปทางเขาผีพี่พี่เป๊ปมัน
เปลี่ยนเสื้อผ้า
เขาพี่อยู่
ไอพี่
ยังเลยแอ่งน้ำยัง
ไงไม่ตอนนี้ยังอยู่เขาตกกุ้งอยู่เหมือนกันข้ามไปพี่มันข้ามไปในเคสล่าสุดเนี่ย
เดี๋ยวเฝ้าฝั่งนี้ให้เดี๋ยวเฝ้าฝั่งนี้ให้
ไอ้หกเดียวหกเดียว
ใครยิงกูวะ
ฮัลโหลพี่ตี ผมเหลือ3 นาทีนะของผมอ่ะ
โอ้19 นาที
มาช่วยเลยดิ พี่ตีอยู่ไหนวะ
โอ้อยู่โรงพยาบาลอ่ะมีใครมารับกูได้ปะ
ช่วยได้แล้วช่วยได้แล้ว
พี่เซิร์ฟผมไปรับ
กูอยู่ตรงกูเยอะนะอยู่ตรงกูเยอะนะอยู่ตรงกูเยอะจัดเลยนะ3-4 ตัวเลยนะ
พี่เซิร์ฟ
ก่อนกูจะหมดว่ะมึงอยู่ไหนอ่ะ
อยู่จะถึงแล้วพี่ผมอยู่ตรง
เดี๋ยวข้างโรงพยาบาลครับ
ไอ้เหี้ยกูไม่ทัน ให้ตำรวจทำการสบายอยู่แล้วถ้าผมเล่นกับพวกมันในคุกอย่างเงี้ย ตำรวจหวานปากเลยอะ จริงๆควรให้ GC เดี๋ยวชุบได้เนาะ
ทีซีมานี่หน่อยเด
โอ้ก็แปลก
ไอพี่ใช่ไหม
ใส่บินไปเลย
ว่าหมอเขาทำงานต่อ
มีอาการปะพวกมึงมีอาการในตัวปะมีอาการปะ
จบไปแล้วครับพี่ป้ามีอาการ
มี
วิ่ง
เลขอะไรเลย
เรียกอะไรครับ
1288
ขวดอะเรียกอะไรนะลุง
1288
ผมให้ไปขวดหนึ่งแล้วพี่ไทยให้เพิ่ม
ลุงแม็กไปเอาดิ
ผมพี่หมดนี่หว่าเฮียไม่มี
เฮ้ย เฮ้ย
ยังไม่โดน
ใส่ชุดคุกอยู่มันหนี
ไปไปไปเฮ้ยตีเอาดิไอ้เหี้ยเนี่ยเอาดิ
โอ้เอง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 เฮ้ยโอ้เองไอ้เหลือดิโอ้เอง
โอ้ยอีเหี้ยกระป๋อม
เฮ้ยโอ้เองเฮ้ยเหลือเฮ้ยโอ้เองเฮ้ยเหลือเฮ้ยเฮ้ย
มึงเปลี่ยนมีดดิมึงเปลี่ยนมีดก็ได้มึงเปลี่ยนมีดก็ได้เปลี่ยนมีดเลยมันยิงกูไม่ได้
มาแล้วมาแล้วฝั่งใครกันบ้างเนี่ยเฮ้ยนี่อัวเองอันนี้อัวนี่อัวนี่อัว
ไปต่อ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 
ไอ้เหี้ยแม่งไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลยอยู่แต่ในคุกนี่แหละไอ้สัตว์เฮ้ยเข้าคุกเอ้ยเข้าวอนด้วยพวกมึงอ่ะเข้าวอนปะเนี่ย
เข้าแล้วครับผมเข้าแล้ว
เข้าแล้วครับ
เวลาคุกก็จะหมดไอ้เหี้ยติดทีละ10 10 30 นาทีสัตว์ทำไงถึงให้ติดชั่วโมงนึงวะ
ครับ
ล็อกครับล็อก
ครับท่านประธาน
888
ไม่ต้องไปพาวไอ้ดีทะเลทรายนะขอเป็นหน้าคุกแล้วกัน
ได้ครับ
พวกมึงมีรถกันใช่ไหม มึงต้องเอารถคันอื่นออกมาก่อนนะคันอะไรก็ได้อะ ได้ยินปะมึงได้ยินปะในรถเนี่ย
ได้ยินได้ยินได้ยินลุง
มีกันใช่ปะ
มึงจะเงียบทำเพี้ยอะไรอ้อนมึงเห็นลุงเขาขามไหมเนี่ย
มีกันใช่ปะ
มีผมมี
ไม่พี่หลอดหมดน้องหลับหลอดหลับ
มีใครเจอเคสปะ
ไม่เจอเลย ในเมือง หมดเลย
ตัดกลางเอ้ยกระดาษเทสายที่สอง
วันนี้เราแพ้ไฟอะไรเซิร์ฟ
คนน้อยลุง30อ่ะนัด3 ทุ่มอ่ะมี30อ่ะเขามี40อะไรไปชนะล่ะครับลูกพี่
โดนเกี่ยวไหมโดนเกี่ยวด้วยปะ
เมื่อกี้เคสละตอนนี้ไอ้เคสใหม่อ่ะ
ไม่เดี๋ยวรอ reset เลยตอนนี้คนน่าจะครบอะขาดพี่เป้ากับตอสปะ
ใช่
ก็มีตอนนี้ขาดกี่คนเป๊ปมากันครบปะ
สองครับพี่เปากับตอสเลยครับ
ติดตู้ทั้งหมด5 คนครับลุงตอนนี้
เตยนั่นพวกมันนี่เตย
ว่า
เตย
พี่ก๊อตน่าจะเวลานานสุดนะ
ยิงมาดิ
พาบ้าที่ผมจะตายฮัลโหล
น้อยนำได้ไป5 เคส
พี่บ๊อบว่าไงนะพี่ชาย
ฮัลโหล เมื่อกี้ใครที่ช่วยพี่ที่ค่ายทหารนะ
อยู่
ออกมาได้ไงอ่ะเฮียกูยังออกกันไม่ได้เลยพี่
ฮัลโหล ไอ้ กบสีดำอ่ะหัวสีม่วงไอ้ต้าปะวะ ต้า
ไม่ใช่ไม่ใช่ใต้นะบุ๊ก
พี่กินไม่รู้หรอก
ต้าอยู่ปะเนี่ย
ที่ผมอยู่ในรถเนี่ย
อยู่ในรถเหรอเออมาหาพี่ที่พาวทะเลทรายหน่อยดิ
ได้พี่ผมกำลังไปนะ ไปเอากระสุนเพิ่มเมื่อกี้ผมช่วยได้เคส
ฮัลโหลครับ
ครับผม
ยิงก่อกวนนะครับผม
ครับผม
ขออนุญาตค้นตัวนะครับเจ้าหน้าที่ไหน กระสุน90ประกันไหมครับ
ประกันนะประกัน
ทั้งหมดจะเป็น20,000 37,000นะครับ
ใส่เลยใส่เลยใส่เลยเร็วๆขอเร็วๆครับเร็วๆ ขอเร็วๆเลยครับ ผมมีบินเยอะนะต้องชั่วโมงหนึ่งนะ
ไม่ได้ครับสูงสุดมันแค่30 นาทีครับ
เฮ้ย ยิงไม่โดนเลยฮะ
เฮียผมออกข้างบ้านแม่งเลย
สวยจืดลูกรัก
ประมาณ20ป่ะ
กดไว้กดไว้กดไว้ดิกดไว้ดิกดไว้ดิ
เดี๋ยวผมส่งโลให้
เปลี่ยนยางกัน
ซ้ายมือทหารไอ้ อันใหญ่พี่
เคสอยู่ในบ้านมันเคสอยู่ในบ้านมันเคสอยู่ในบ้านมัน
อันนั้นใครวะอันนี้ใครอยู่ใน
ธนาคารใหญ่ธนาคารใหญ่ธนาคารใหญ่ เมแซฟ
กดได้พี่ระวัง
เฮ้ยเราเข้าไปนัวกับมันได้นะเตี่ย
ได้เข้าไปนัวได้
ไม่ผมรอ
เข้าไปนัวกับมันมา
ผมรอทางลงนะพี่
ตำรวจโดนกักแล้วนะพี่โดนกักบ้านมันอ่ะตำรวจอ่ะ
อันมันอะผม
ไม่ได้โดนหมดไม่ได้โดนหมดยังไม่โดนหมด
คือวิเข้าไปแล้วก็ชุบตำรวจอย่างเดียวก็ได้นะ
ชุบตำรวจอย่างเดียว
บาติ
ไม่ได้กูพิงไม่ได้ตะเกียเสียดายจัดเจอเคสปะวะไม่เจอเคสอะไร
โรงพยาบาลพี่ชิโร่
เขาไอออน
โรงพยาบาล
ตำรวจ
อยู่ในบ้าน
ตำรวจนี่มี
คุณสปอตจุดต่อไปคุณกำลังไป
ร้านรถ
มาแล้วปักอยู่ไหน
ข้างในพี่ขับมาที่เดิมเมื่อกี้
ลืมไปว่าแคนมันไม่ได้เปิด
ยิงดิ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 
เคนะพี่เหลือ5 นาทีนะเหลือ5 นาทีนะได้
ดีครับลุง
ไปซ้ำลง
โอเคไว้ใจใครไม่ได้เลยนอกจากกูสินะ เยอะจัด60เยอะจัดไอ้เหี้ย60เยอะจัด ไอ้เหี้ยเยอะจัด ไอ้เหี้ย60เยอะจัด เยอะจัด เยอะจัดจัด เหี้ย
ใช่ใช่มันกลับคุกมาบานเลย
นางฟ้านางฟ้านางฟ้าตัวผมเป็นโจรมันจะสนเอานะถ้าถนัดเดินบนฟ้าถนัดเดินบนม้าแล้วถนัดคบจะช้าซอยจุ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 อ่ะคิจุตันละลา oh yeah oh yeah I got that ring oh yeah เชื่อแล้วนางฟ้ามีจริง everything is oh yeah คือหนึ่งในแก๊งนางฟ้าก็จะใครคว้าละลา oh yeah oh yeah แล้วผมเดินดิน oh yeah เข้ามาทำตามปิ๊งปิ๊งดึกกระทิง oh yeah ดูกลัวกระทิง oh yeah มันน่าพุ่งชนจริงๆ oh yeah oh yeah
แต่นะตื่นมาใหม่อีกอ่ะ โอ้โหเว้ย
ได้ก็เพราะมีคนสองคน แต่ความรักอาจจะไม่เกิดขึ้น
เคสไม่ได้ไม่เห็นเด้งเลยอ่ะ
พี่เป๊ปพี่เหรอรถกบอ่ะ
นี่ไงมาแล้ว
ที่รถ ทรโซ่
ในบ้านยังมีอยู่นี่ว่า ในบ้านยังมีอยู่ตรงไหนวะน่ะ
ในบ้านมีเคสพี่ในบ้านมีเคส
ตรงไหนวะกระกิ้วกูยิงให้ตำรวจอยู่นี่
เขาบอกให้มึงถอยอ่ะรู้เปล่าเจ็บกะลาหัวหน่อยเว้ย
ช่วยดูดิในบ้านปะในบ้านวะกูได้วิ่งเข้าไปเลย
อันหนึ่งเคสเอ้ยไม่ใช่อันนั้นเคสตำรวจ
ในบ้านหนึ่งเคสในบ้านมีหนึ่งเคส
อีวิธีเดี๋ยวผมไปเอาให้ผมเอาเซิร์ฟผมเอาเนิร์กผมเอาเนิร์กมาให้
สับไม่น้ำเบ็ดไปเนี่ยไอ้เหี้ย
เอาไอ้เนิร์กมาได้นะช่วยได้นะ
ลำเมืองใครพี่ตีใช่ปะ
เออ
ตำรวจจะชนะป่ะพี่ทำไมดูทรงตำรวจเหมือนจะแพ้เลยวะ
แพ้ตำรวจแพ้
โอเค
ดีไม่ได้มึงรอยิงซ้ำ
พี่นายกครับ
กินิวอยากเข้าบ้านมันชิบหายเลยศพมันไว้ตรงไหนวะ
ข้างบนพี่ข้างบน
พี่มันอยู่ห้องนอนมัน
บนสุดเลยใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่เข้าไม่ได้
นี่เนี่ยยังอยู่เลยเนี่ย จะได้วะไปข้างนอกก็ได้ไปข้างนอกก็ได้ไป
เพื่อนรอดเยอะนะเว้ยเอาจริงๆอะเต๋
ไป5เคสครับลุง ไป5เคสครับลุง
5เคสนะเฮดเก่าหมดเลยพี่เต๋
และเคสใหม่อะ
15 chopper มา15 chopper 15 chopper มาหน่อยมาหน่อย15 chopper มึงกดแล้วมึงมา
ได้พี่ได้ไปช่วย
เพราะไอ้เคสนึงมันอยู่กักไว้แล้วแต่ตำรวจมันแพ้ กูไม่ได้ยิงต่อเปิดกระสุนชิบหาย
มันกักได้แล้วเหรอตำรวจ
กักได้ลุง
ไม่รู้ลุงมันเอา
ตำรวจ36แล้วอะใช่ป่ะมันใช้35ใช่ป่ะ
35 12
ชุบตำรวจได้เปล่า
ใครวะเนี่ย
ตึกปูนตึกปูน
ตึกปูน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  ที่เราพูดต่อพูดเราพูดต่อ
ปูนเลยบนตึกปูนเลย
ลงไฮเวย์ปะ
ตกลงแล้วตกลงแล้วมีสองคนมีสองคน
ตกแล้ว กำลังไปช่วยกำลังไปช่วยกำลังไปช่วยน้องชาย กำลังไปช่วยมึงไม่ไหวมึงไม่ไหวมึงไม่ไหวเดี๋ยวกูมาไปนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวถึงแล้ว
พี่มันมีสองตึกอะ
มึงรอกดเคสเด้ง
เจอแล้วเจอแล้ว
ตรงไหนตึกไหนซ้ายขวา
ช่วยได้แล้วช่วยได้แล้วจบแล้วจบแล้ว
โอเคโอเค12แล้วใครมันมีเวลาแล้วไม่ใช่ป่าวะ
ช่วยได้แล้วช่วยได้
ไปคุไปเผาเลยไปเผาเลยไปเผาเลยไม่ต้องไปร้านเปลี่ยนเสื้อครับไปเผาเลยไปเผาเลยไปเผาเลย ไม่ต้องเปลี่ยนเสื้อเล่นแบบนี้เลย
โอเค
เบิกแล้ว แม่งพลาดไอ้เหี้ย แต่เพื่อนรอด4-5 เคสเลยนะ
เพื่อนรอด
มอบแล้วนะ
โฟโต้เหลือ11นะพี่โฟโต้เหลือ11
เอ้ยมันรวมตัวหน่อยกี่นิ้วหน่อยดิ
มาผมมาพี่เก่ง
แล้ววิ่งเข้าบ้านแล้วไปชุบเพื่อนอ่ะ
กำลังไปกูกำลังไป
เฮ้ย
กูอยู่ขาหน้าบ้านแล้วเดี๋ยวพุ่งแล้วนะ
กีนิวกีนิวโดนกีนิวโดน
เป้าหมาย
กีนิวโดนโบกนึง
เป้าหมายคือเข้าห้องนอน เข้าห้องนอน
แล้วถ้าลงไปแล้วมันล็อกประตูอ่ะ
เออว่ะ
กีนิวว่าไงหัวหน้ากีนิว
อ่ะกีนิวไว้ก่อนละกันมันน่าจะล็อก
ศพอยู่ข้างบนศพอยู่ข้างบนชั้น3พี่ผมเห็นแล้ว2ศพ
น่าจะ
ห้องนอนไม่มีห้องนอนมีแต่ตำรวจ
น่าจะซ่อมแล้วล่ะ
งั้นกีนิวก็ต้องเนียนเข้าไปชุบตำรวจก่อน
ไม่ได้นะกินนิวก็ลงรถก็โดนแล้วไอ้สัตว์
มันเยอะเหรอเยอะมากวะ
ตลอตายหมดลุง
ตายหมดเลยเหรอ30 คนอ่ะนะ
หมด
ตายหมดเลยไม่เหลือ
เฮ้ยเหลือไม่กี่คนมั้งเหลือไม่ถึงหน่วย
เหลือข้างนอกไม่ถึง
มันอยู่ในคุกเยอะมากเลยนะ
เออมันอยู่ในคุกเยอะนะเว้ยมันเอาคนมาจากไหนอะ
ไม่ได้ตีตั้งแต่แรกแบบ
ไม่ตลอดมาบุกบ้านมีไม่เยอะลุงมันไม่ได้มา30เป๊ะเข้าใจไหมมันแบบทยอยมาใครถึงก็มา กลับบ้าน
สกอร์ไม่เท่าหรอกสกอร์ไม่เท่าหรอกเกือบเท่าไม่เท่าหรอก
เออไม่เท่ายังไม่เท่ายังไม่เท่าเลยยังไม่เท่าลงยังขาดอีก10-20เคสเลย
เนี่ยมึงต้อง refight ให้ได้รอบเนี่ยคือยังไงมึงก็ต้อง refight ให้ได้ในตู้ปลาบอกให้ในตู้ปลาเข้าวอหน่อยดิ
ตี เนียนได้ไหมผมใส่ชุดคุกอยู่ผมเนียนเดินเป็นเพื่อนมันได้ไหม
เพื่อนมันไม่มีใครชุดคุกเลยดิ
โอเค นี่ไม่สำเร็จละ
หน้ากากเหมือนมันไอ้เหี้ย
เฮ้ยในตู้เข้าวอยัง
กูบอกแล้วนะ
ผมเรียกแล้วผมเรียกแล้ว
ถ้าเซตเนี้ยแล้วมึงไม่เห็นมันก่อนอ่ะคือมันไม่เข้ามาแล้วนะ อันนี้คือมันไม่เข้ามาแล้วนะพี่บอกให้ดังนั้นเราต้องเจาะในบ้าน